สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาล้างหน้ากากแอร์กันนะครับ ว่างๆก็ ล้างหน้ากากแอร์กันนะครับ จะมีฝุ่นมีอะไรเกาะอยู่นะครับ ทำความสะอาดแอร์นะครับ เพื่อจะได้ประหยัดไฟนะครับ ล้างหน้ากากแอร์นะครับ ไม่ใช่ล้างแอร์นะครับ ล้างหน้ากากแอร์นะครับ ครับผม ประกอบเรียบร้อยนะครับ ใหม่กิ๊กเลยครับเช็ดล้างแล้วนะครับ ล้างแอร์นะครับ แล้วก็เปิดกันเลยนะครับ เปิดเบอร์27นะครับตอนนี้ แล้วก็เปิดพัดลมหน้าแอร์นะครับ บางคนเขาก็สงสัยว่าทำไมต้องมีพัดลมหน้าแอร์นี่นะครับ เพราะว่าถ้ามีพัดลมช่วยนะครับมันจะเย็นเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ ทำไมต้องมีพัดลมหน้าแอร์ไว้นะครับผม เข้าใจนะครับ คอยหลังบ้านทำงานแล้วนะครับ คอยร้อนนะครับ ส่วนคอยร้อนนี่ ล้างไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเคยล้างคล้ายๆกันนะครับปัดฝุ่นเช็ดฝุ่นแค่นี้นะครับเพื่อประหยัดไฟนะครับเพื่อว่าสะดวกเวลา ปั่นออกมามันจะได้สะดวกสบายนะครับไม่มีอะไรขวางมันก็จะ ประหยัดไฟนะครับ ครับผม อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ คล้ายๆกันล้าง เย็นแล้วนะครับ มีตัวนี้ช่วยด้วยพัดลมหน้าแอร์ช่วยด้วยยิ่งเย็นขึ้นอีกครับ ครับคลิปนี้ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวที่อยู่ในคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมนะครับขอบคุณนะครับเจอคลิปหน้านะครับ